สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับวันนี้ก็มาเจอกับคุณครูนนทภักดิ์อีกแล้วในวิชาคณิตศาสตร์นะครับวันอังคารที่ 12 มกราคมนะครับ เมื่อวานนี้เราได้เรียน การบวกทศนิยมไปแล้ววันนี้จะมาถึงการลบทศนิยมบ้างนะครับหลักการใกล้เคียงกันเลยเดี๋ยวมาลองทำดูกันนะครับ ลองดูตัวอย่างที่1นะครับ 8.55 ลบด้วย 3.2 ย้ำอีกครั้งหนึ่งเวลาอ่านหลังจุดทศนิยมให้อ่านเรียงไปเลยเนาะไม่ต้องอ่าน55นะครับ 8.55 ลบ 3.2 หลักการจุดสำคัญที่สุดเลยจุดต้องตรงกันเวลาเราจะตั้งนะครับข้อแรกคุณครูจะตีตารางก่อนเพื่อความแน่ใจนะ แต่แล้วก็พอจุดใส่แล้วเราก็ใส่ตัวอยู่หน้าจุดคือเลข8ใส่เลยอยู่หน้าจุด ต่อมาตัวหลังจุดมี2ตัวตัวตั้งนะ5กับ5ก็ใส่เรียงกันไปนะครับให้ตรงหลักเนาะ ทีนี้ลบด้วย 3.2 จุดอยู่ตรงนี้3อยู่หน้าจุดใส่3ต่อจากจุดคือเลข2ใส่2ทันอยู่นะเอาโจทย์มาใส่นะครับทีนี้ ตรงนี้มีช่องว่างอยู่ช่องว่างถ้าไม่แน่ใจเวลาลบให้ใส่0ได้เลย ค่าเท่ากันนะเราเรียนเรื่องเศษส่วนที่เท่ากันไปแล้วนะครับทีนี้เราใช้หลักการลบจำนวนธรรมดาได้เลยนะครับไล่จากขวาสุดก่อนเนาะทีนี้เป็นหลักส่วนร้อย5ลบ0ได้5ใคร5ลบ0ได้0ไม่ได้นะต่อไปหลักต่อไป5ลบ2ได้3ทีนี้ถ้าข้างบนมีจุดข้างล่างเราก็จะจุดด้วยอยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะครับเลยจุดมาหลักหน่วย8ลบ3เหลือ5แค่นี้เสร็จเรียบร้อยแล้วการลบทศนิยมง่ายเนาะเราก็ลงมาตอบข้างล่างนะครับ เลขไทยนะตอบ 5.35 ทันกันไหมใครไม่ทันย้อนกลับไปดูอีกรอบหนึ่งได้นะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างที่2ยากขึ้นบ้างเลขเยอะขึ้นนะครับ 109.24 ลบ 35.679 หลังจุดอ่านเรียงเนาะอย่าลืมกันนะครับเหมือนเดิมจุดตั้งมาก่อนเลย2จุดให้ตรงกันแล้วก็ค่อยเติมเลขหน้าเลขหลังเข้าไป ตัวตั้งข้างหน้าจุดมี109ก็ใส่109เนาะหลังจุดมี2กับ4ก็ใส่2กับ4นะครับตัวลบ35อยู่หน้าจุดใส่35หลังจุดมี679ก็ใส่679ตั้งหลักให้ตรงรอบนี้ไม่ได้ตีตารางให้แล้วนะ เราดูจากหลักได้เลยนะครับเหมือนเดิมถ้ามีช่องว่างต่างๆใส่ศูนย์ไว้ได้เพื่อความแน่ใจ นะหรือใครคิดเร็วแล้วไม่ใส่ก็ได้ไม่เป็นไรนะครับทีนี้พอเราเติมศูนย์ปุ๊บหลักครบหมดแล้วเราสามารถลบกันได้เริ่มจากขวาสุดก่อนเหมือนเดิม0ลบ9ได้ไหม0ลบ9ไม่ได้ยืม4มา4จะเหลือ3 0จะกลายเป็น10ยืมมา10นะครับ10ลบ9ได้แล้วเหลือ 1ต่อไป ตอนนี้โดนยืมไปแล้วเหลือ3 3ลบ7ไม่ได้อีกแล้วยืม2มา2จะเหลือ1 3จะกลายเป็น13เพราะว่ายืมมา10นะครับ13ลบ7ได้เท่าไหร่นับนิ้วเร็วได้ทั้งหมด6ด้วยกัน นะครับต่อไปหลักส่วน10 1ลบ6ไม่ได้ ข้ามจุดมาเลยสามารถยืมหลักหน่วยได้9จะเหลือ8 1จะกลายเป็น11นะ11ลบ6ได้แล้วเหลือ5เหมือนเดิมเจอจุด เราก็จุดเหมือนกันข้างล่างจุดอยู่ตำแหน่งเดียวกันทุกอันเลยนะครับต่อไป8ลบ5ตรงนี้ไม่ต้องยืมแล้ว8ลบ5ได้เหลือ3 0ลบ3ไม่ได้ยืม1มา1เหลือ0 0กลายเป็น10เหมือนกันลบเลขธรรมดาเลย10ลบ3ได้แล้วเหลือ7สุดท้าย0ลบ0ก็เป็น0ไม่ต้องใส่ก็ได้เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบ 73.561 นั่นเอง เรียบร้อยนะครับสำหรับการลบทศนิยมวันนี้หลักการ สรุปหลักการอีกครั้งหนึ่งนะจุด อยู่ให้ตรงกันเสมอนะครับเวลาลบ แล้วก็เติมตัวตั้งเข้าไปเติมตัวลบลงไปตรงไหนเป็นช่องว่างใส่ศูนย์ไว้เพื่อความแน่ใจนะครับเสร็จแล้วสามารถลบเหมือนเราลบจำนวนธรรมดาได้เลยมีการยืมเนาะเหมือนกับเลขธรรมดาอ่ะทีนี้นะครับหลังจากที่พวกเราดูตัวอย่างกันไปแล้วที่จะให้พวกเราทำเองบ้างให้เปิดไปที่แบบฝึก หน้า 82 นะครับ แบบฝึกเล่ม2นะเล่มที่เราใช้เรียนกันนะครับแบบฝึกจะมีสีส้มเยอะๆอยู่ข้างล่างนะหน้า82จะเป็นการลบทศนิยมแบบนี้แหละเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปให้ครูดูด้วยไปแล้วเจอกันนะครับอย่าลืมว่าคณิตศาสตร์ง่ายเหมือนปอกปากข้าวกล้วยเลยบ๊ายบาย